เสียเวลา
เนี่ยนะครับ รถคันเท่าบ้านเนี่ยมันจะกลับยังไงดูทอยครับดูซอยดูทำครับ
ตายไว้
เนี่ยเนี่ยเป็นแบบเนี้ย แล้วเดี๋ยวพอไปใกล้ก็มีปัญหา
เห็นหรือเปล่า
อันเนี้ยมันจะเอาเข้ายังไง
ตายเลย
เนี่ยแล้วก็โยนแตกเองแล้วก็มาหาว่าผมทำ
ตายเองนี่แหละให้มันแตกแล้ว
แล้วก็โยนแตกเองก็ชอบมาหาว่าผมทำ บ้าบอจริง
ทำแล้วไม่ยอมรับ
เจ๊กลับระวังระวังนะอย่าให้โดนกระถางเขาอีกนะ
ฆ่าเลยให้ตายไปเลย คนจะเข้าไปทำอะไรก็ไม่ได้ไม่กวาดก็กวาดไม่ได้ บ้านตัวเองรู้จักจัดให้สวยได้บ้านคนอื่นทำไม่ได้ไปจะไม่ยิบ
น้องเนี่ย
ไปขับรถชนนะใจ
เกียร์ดีมันไม่เข้าครับ อันนี้คือที่เร่งนี่คือเกียร์มันไม่เข้าหรือว่าไง อ๋อรถเก่าแล้วรถเก่าแล้ว
จริงเลยเชียว
อย่าเร่งดังเดี๋ยวเขาหาจะฆ่าเขาอีกเขาใจหายใจคว่ำ
เราก็ไม่ได้ล้ำครึ่งถนนนะเขตแนวนี้เขาให้ใช้ได้
อ๋อเนี่ยป้าผมถามจริงเนี่ยอย่างเงี้ยจะเอาเข้าบ้านได้ยังไงครับ เนี่ยอ่ะ เนี่ยรถคันเข้าบ้านเนี่ยถ้าป้ามาตั้งอย่างเงี้ยมันจะเอาเข้าบ้านได้ยังไงครับ เนี่ยอ่ะเนี่ยจะเข้าไง
แล้วทำไมคุณไม่เข้าทางนู้นล่ะ
ทางนู้นรถเขาจะจอดเดี๋ยวก็มีรถแดงอีก ถ่ายไว้อยู่ครับ
อย่าไปเลย
อ้าวอ้าวอ้าว ดูทำไปทั่ว อ้าว
ทำไม่ได้เราทำได้
อ้าวอ้าว
มารังแกคนแก่ได้เหรอ
มันรังแกอะไรป้านี่มันถนน
ตายไปเลย
นี่มันถนน
มันมี
เนี่ยมันจะกลับยังไงอะเนี่ยเขาจะเข้าบ้านเนี่ยเขาจะเข้ายังไง
รถไม่เคยเห็นก็เอามาจอด
อ้าว ไปหมดแล้วสมองสมอง ป้าออกมาหน่อยเดี๋ยวเขาเดินหน้าไม่ได้
ไม่ออกอะเชิญไปตายเลย เอาเลยอยากฆ่ากันก็เอา วันนั้นตำรวจมาก็บอกให้ลองขับดู
แล้วมันเข้าได้ว่าล่ะรถคันเท่าบ้านป้าก็ใช้สมอง
ก็ไม่ขับ ก็เคยขับอะไอ้คันสีฟ้า แล้วทำไมจะต้องไปเอาคันนี้มาจากไหนอะ
ก็คันนี้ก็รถเขาจะดูชื่อในเล่มปะล่ะ อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยก็เป็นถ้าอย่างเงี้ย
มันรังแกกันน่ะฮะ
มันยังไงมันก็ไม่พ้น
ฮะ ไม่พ้นก็จอดข้างนอกสิ
คือถ้าป้าเอาแอบเข้าไปเหมือนเดิมที่วางเนี่ยยังไงมันก็พ้น
ไม่เอาจะต้องทำความสะอาดตรงนี้
โอ้โคตรไร้สาระ
แล้วทำไมไม่จอดข้างนอกล่ะ ทำไมไม่เอาคันนั้นน่ะมามามาจอดอ่ะฮะ
อ่ะเดี๋ยวลองถอยรถเบนซ์ดูอ่ะเอาที่ป้าสบายใจ
เราก็เลื่อนให้แล้วไม่ใช่ไม่เลื่อน ไอ้คันนั้นน่ะเคยเข้าทางนี้ทำไมไม่เข้าอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวจะกลับรถเบนซ์ให้ดูเดี๋ยวถ่ายวิดีโอให้ดูเลยทีเดียว
เสียเวลาจริงๆเลยทำงาน
เนี่ยครับ อันนี้คือทุบแตกเองหมดเลยนะไม่มีใครโดนนะครับ มีหลักฐานในคลิปนะครับทุบแตกเอง
เอาชนก็ชนชนอีก
เมื่อกี้เขาบอกว่ากลับรถไม่ได้ว่ากลับรถได้ก็เลยเอามากลับให้เขาดูเนี่ยรถมันเข้าบ้านไม่ได้เนี่ย
มันรวยมากเกินไปเนี่ยซื้อรถ
มีบ้านแต่ว่ารถเข้าบ้านไม่ได้กูก็งงชิบหาย
อายุเท่าไหร่แล้วฉันอายุเท่าไหร่มารังแกฉันอ่ะ
ไขรังแก
ถือว่ามีพรรคพวกมากใช่ไหมจะลุม
อ๋อไหนนะครับ
ตำรวจมาทีไรก็ลุมทุกทีเลย
หาว่าไปตำรวจลุง
มันน่ารักแเกิดเป็นผู้ชายหรือเปล่ารังแกคน
ตำรวจเขามา เนี่ยคุณคุณดูเนี่ยคุณเอากระถางต้นไม้มาตั้งเนี่ยผมบอกแล้วถ้ามีโฉนดอ่ะ
น่าเข้าไปสิ อ่าเข้าไม่ใช่เข้าไม่ได้
เดี๋ยวผมต่อยืดเป็นรั้วมาให้เลยไม่เสียตังค์
ตามนะ แล้วคนแก่ ตามกรรมจะตามทันตัวเอง
ดูเขาก็งงกันทั้งซอยเนี่ยดู รถก็เข้าบ้านไม่ได้
ก็อันไหนเข้าได้ก็เข้าไปสิมาจอดกลางถนนน่ะ
ก็มันเข้าไม่ได้อะก็มันขวางไอ้ดินเข้าบ้านลูกเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
หน้าบ้านใครก็หน้าบ้านใคร
เข้าบ้านเข้าบ้าน
มายุ่งเกี่ยวทำไม เดี๋ยวอีกหน่อยลูกสาวก็จะนิสัยเหมือนคุณน่ะ
นี่เป็น อย่างนี้ก็น่ารักสิครับชวนคนอื่นกินหมูกระทะชวนกิน
เออ เลวเหมือนกัน เลวเหมือนกัน
อะไรดูแล้วน่ารักดีครับ
เนี่ยทำไมจะเข้าไม่ได้ก็เข้าไปสิไอ้คันนี้ก็เข้าตรงนี้เคยเข้าได้นะแล้วก็แกล้ง มาชนอีกทีหนึ่ง
ไปอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งไปกินข้าวลูกไป
บ้าจริงๆเลย
ฮะ พ่อถามแล้วว่าพ่อพ่อขอความคิดเห็นอะไรหนูหรือเปล่า
บ้านใครก็บ้านคนนั้นสิ
มันเป็นท้องพ่อกับปากพ่อหรือเปล่าวะ
บ้าจริงๆเลย
คือพ่อไม่กินหนู ไม่อิ่มเหรอพ่อไม่กินหนูไม่อิ่มหรือว่าไง
คนก็ต้องมาเก็บกวาดอะไรรถอะไรเงี้ย
ก็ป้านี่แหละเป็นคนทำแตกเองเนี่ยครับแล้วกระถางต้นไม้เนี่ย
ทำแตกอะไรอะตรงนี้เข้าไม่ได้ตั้งกี่วันละ
ถ้าป้าไม่ได้เอามาตั้งเนี่ยนะครับ ตรงนี้มันก็จะไม่มีใบไม้ร่วงป้าก็จะกวาดเมื่อไหร่ก็กวาดได้ทีนี้พอป้ามาตั้งเนี่ยมันก็รก
ไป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 พูดทางนู้นที่เกียจฟัง
แล้วป้าก็ทำแบบนี้ตลอดอะ ทุบแตกแล้วเดี๋ยวก็มาหาว่าผมโยนแตกบ้างละอะไรบ้างละ
ใช่ใช่หมามันทำแตกเมื่อวันก่อนเนี่ยโยนเข้าไปในบ้านเนี่ย หมาตัวไหนไม่รู้มันทำ
ไม่รู้อะครับแล้วป้าก็เมื่อกี้เห็นคาคาตาเนี่ยเอามาทุบใส่รถโป้ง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 อะ รถดีๆก็มาทุบบ้าจริงๆ
ตำรวจก็ฟ้องตำรวจก็ฟ้องคุณแหละจะบอกให้
นี่วันหลังตำรวจมาจะได้ให้ดูจะๆเลยเนี่ย
เอาเบอร์ผู้กำกับโทรมาตอนนี้เลย
เดี๋ยวเกิดแกโทรกลับมาเจ๊เอ๋จะถ่ายวิดีโอให้มันเสร็จก่อนครับ
ให้ผู้กำกับมาดูตอนนี้เลย
เนี่ยอาดูจะถอยยังไงเข้าบ้านนะ
เขาจะให้เขาออกให้หมดนะทุกบ้านน่ะ
ผมเป็นเด็ก เนี่ยแล้วก็มาวางไว้ทำแตกเองแล้วก็มาวางไว้นะครับ แล้วรถที่ไหนมันจะถอยเข้าบ้านได้ คือมีบ้านมีรถแต่ว่าไม่สามารถจะถอยรถเข้าบ้านได้ครับ ป้าป้าเดินระวังนะ เนี่ยครับแล้วก็มาวางดักกัน
ให้มันรู้ไป เก่งนะ คนเยอะมันจะมาแกล้งคน
หาว่าแกล้งคนเนี่ยดูใครแกล้งเนี่ยดู
เดียว แล้วไปเที่ยวนินทาบ้านนู้นบ้านนี้ว่าแหมอย่างนั้นอย่างนี้โอ้ยซุบซิบซุบซิบกัน
ไม่ได้ซุบซิบเลยเขาพูดกันเสียงดังเขาเอือมป้าทั้งซอย
พระมาเห็นไม่หยุดเลย มันอย่าเกินไปเลยผู้ชายอ่ะเขาไม่มีใครทำตัวอย่างนี้หรอกนะ
ผมยังไม่เคยจะแตะตัวไม่เคยจะโดนไม่เคยจะอะไรเลย
มันถอยได้ก็ถอยสิถอยไม่ได้ก็เลื่อน
ถอยมันถอยได้แต่ว่าบางทีมันก็ไม่ใช่ว่าจะถอยข้าวตักใส่ปากทุกวันวันละเป็นไม่รู้กี่คำมันยังหล่นปากเลย
ไม่ใช่จะมาบังคับเจ้าของบ้านเขาตัวเองอยู่สบายก็พอแล้วนะมาทีหลังนะ อยู่มาก่อนแกตั้งเท่าไหร่ล่ะ
มันไม่เกี่ยว มันไม่เกี่ยวป้าถ้าป้า
ไม่มันเกินไปอ่ะ
ถ้าป้าอยู่ก่อนป้าค้ายาบ้ามันก็ผิดกฎหมายเหมือนกัน
เราก็ไม่ได้โกรธอะไรกันทำไมต้องมาแกล้งกันด้วยอ่ะกรรมอะไรที่มันต้องมาเจออย่างเงี้ย
อันนี้คือป้าอยู่มาก่อนแล้วเนี่ยมันก็ทำแบบนี้มันก็ผิดกฎหมายเหมือนกันเนี่ย ทุบรถเขาปลูกป่าปลูกป่ามันผิดกฎหมาย
เนี่ยเวลานั่นเขาก็ไปทางนี้แล้วก็ถอยเข้าได้ไม่เห็นมันจะยากเลย
จะพูดถึงเข้าทางนี้ดิ
เบื่อจังเลย เกินไปอ่ะ มันรังแกคนแก่ รู้จักสิทธิมนุษยชนบ้างสิ
นี่ครับเขาเรียกสิทธิขั้นพื้นฐานเลยเนี่ยครับเนี่ยมันเป็นแนวถนนถนนเนี่ยมาวางอย่างนี้มันวางไม่ได้มันเป็นการใช้สิทธิ์เกินส่วนผมจอดรถหน้าบ้านกันอย่างเงี้ยมันก็เป็นการใช้สิทธิ์เกินส่วนแต่ว่าเขาก็เลื่อนรถกัน
ไปเหม็นที่ฟัง ไปเหม็นที่ฟังขี้เกียจฟัง
เนี่ยครับแล้วทุบแตกนะเป็นหลักฐานนะทุบเองแตกเองทุบกับรถชาวบ้านอีก
เบื่อจังเลยคนเลวๆเนี่ยแหม
ทุบเองนะครับนี้ทุบเองแล้วก็โรยไว้เองนะ
เกิดมาไม่เคยเห็นเลยใครนิสัยอย่างนี้
ดีนะถ่ายไว้เป็นหลักฐาน
เก่งจริงไงต้องไปสู้กับคนหนุ่มคนสาว
ผมจะไปสู้เขาทำไม
ไม่เก่งจริงนี่
ผมไม่ได้เก่งผมไม่ได้พูด อะไรนะครับ
ต้องสู้กับหนุ่มคนสาวรุ่นราวคราวเดียวกันสู้กันดิ คนแก่
แกล้งคนแก่เออไม่เข้าใจเลยเกิดมาไม่เคยเห็นคนบ้าๆเนี่ย
แล้ว ป้าใช้สิทธิ์อะไรอ่ะที่จะทำให้เขาไม่สามารถจะเอารถเข้าบ้านตรงนี้ได้นะครับ
แล้วแกใช้สิทธิ์อะไรอ่ะที่บ้านฉันอ่ะ
ผมก็ไม่ได้ใช้สิทธิ์อะไรครับตรงนี้เนี่ยมันเป็นแนวถนนของหมู่บ้านป้า เนี่ยแนวถนนชัดๆเลยเนี่ย นี่คือถนน ป้าลองไปตั้งถนนนู่นปากซอยดิ
บ้านคุณน่ะจอด
ก็จอดก็จอดได้ครับ
แต่นี่พูดจะต้องหาได้ไหม
เรียบร้อยครับทะเลาะกันเองแล้วครับ
กัดหมาเหรอ
เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ทะเลาะกันเองครับ
เออแกกรรมเนี่ยจะทำตามตาม
โอ้ยถ้าแก่แล้วเป็นอย่างนี้นะผมเอาแบบเคิร์ตโคเบนเลยป้า เอาลูกซองใส่ปากตัวเองกดตึ้มแบบเคิร์ตโคเบนเลย
หยุดเอาได้ป่ะ
ให้ตามทันเถอะ
นี่ครับทุบแตกครับ ทุบเองทุบกับรถชาวบ้าน
เออเป็นชนเธอเป็นชน
มันจะไม่ชนได้ยังไง